คลิปนี้บังเอิญมีคนถามมาเรื่องกระเบื้อง จริงๆลุงช่างข้ามเรื่องนี้ไปตั้งนานแล้วนะ เพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่มานึกอีกทีหนึ่งเรื่องเล็กๆเนี่ยบางทีมันเอาไปใช้แล้วก็แก้ปัญหาใหญ่ๆได้ คลิปนี้จึงเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องรู้จักเรื่องการเลือกซื้อกระเบื้องก่อนที่เราจะปูมัน หรือเราจะเริ่มงาน ไปฟังกันดูว่าเฮ้ยเราต้องดูอะไรบ้าง แล้วต้องเลือกยังไง ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ข้อหนึ่งก่อนเลย เอาสำหรับบ้านสร้างใหม่อ่ากำลังสร้างอยู่เลยแล้วเดี๋ยวเราจะต้องถึงเวลาปูกระเบื้อง แต่ต้องเตรียมไม่ช่างซื้อก็เราซื้อ หรือช่างซื้อเราก็ต้องไปช่วยเลือกอ่ะเอาเป็นว่าบ้านใหม่ วิธีการนะครับ ข้อแรกคือหาปริมาณกระเบื้องที่ต้องใช้ทั้งหลังเลยนะ ให้หาพื้นที่ออกมา คุณหาไม่ได้ช่างต้องหาได้ เป็นลุงช่างนะ เอาแบบมาไปถ่ายซีล็อกมา เอ สาม เอ สี่ ก็ได้ เอาสีระบาย หาเสร็จเขียนไปเลยว่าเนี่ยกี่ตารางเมตรลานเลินสักล้างหามาให้หมด ส่วนคุณจะมาตัดสินใจว่าห้องหนึ่งห้องสองห้องสามเป็นกระเบื้องชนิดเดียวกันค่อยว่ากันทีหลัง หาพื้นที่ที่ต้องใช้กระเบื้อง ของทั้งหลังไว้ รวมทั้งกระเบื้องปูผนังด้วย แล้วสิ่งที่ต้องทำถัดมาก็คือ เอาตรงนี้แหละครับ มาตัดสินใจว่าเอาไงห้องนอนหนึ่งกับห้องนอนสองจะเอาลายเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าเอ้ยห้องนอนลูกชายจะบอกห้องนี้ของผมผมชอบสีนี้ก็ไม่เป็นไรครับ จะได้กำหนดไว้ว่า อันนี้เป็นกระเบื้อง เอ หนึ่ง อ่ากระเบื้อง เอ สอง กระเบื้อง เอ สาม อ่ะแยกแล้วเป็นอันว่ารู้แล้วว่ากระเบื้องเราจะต้องซื้อเนี่ยมีกี่ลายกี่ขนาด เพราะฉะนั้นเขียนลงไปว่าอ่าห้องนี้นะกระเบื้องหกสิบ หกสิบ ห้องนี้กระเบื้องสี่สิบ สี่สิบ พยายามให้จบในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ ถัดมาครับเราต้องไปหาซื้อกระเบื้องแล้ว คือตัวที่เตรียมไว้นะคือโพยที่เราต้องถือไป จะไปกับช่างหรือไปเองก็ได้ ถือโพยที่เตรียมไว้นะครับว่าเราต้องซื้อกระเบื้องกี่ชนิดเราจะรู้แล้ว และชนิดละกี่ตารางเมตรเราจะรู้แล้ว นัดหมายแล้วไปปิกนิกไปช้อปปิ้งกัน ลุงช่างแนะนำว่าคุณควรจะไปที่ช็อปที่ร้าน ไปเลือกกระเบื้อง ไปจับไปดูสี ไปลูบไปคลำแนะนำว่าเลือกแบบนี้ ที่สำคัญการไปเลือกนี้นะครับ เวลาเราจะซื้อสมมุติเราเราไปดูเราพอใจ กระเบื้องลายนี้ขนาดนี้กะว่าอันเนี้ยจะใช้กับห้องห้องนอนหนึ่งปุ๊บสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเช็คกับเซลล์เลยว่ากระเบื้องลายเนี้ยณตอนนี้มีสต็อกไหม แล้วมีสต็อกพอไหมสำหรับสิ่งที่เราจะซื้อ โดยต้องพอไม่ใช่แค่ตัวเลขที่เราเตรียมมาตามโพยนะ เช่นกระเบื้องเนี่ยใช้ ยี่สิบ ตารางเมตร เวลาคุณจะซื้อคุณต้องเผื่อไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำให้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้แล้วกัน ต้องพอนะครับสำหรับแต่ละจุดอ่ะอีกจุดหนึ่งไม่พอไม่เป็นไรยังไม่ซื้อได้ แต่ถ้าณห้องนี้จุดนี้ถ้าคุณอยากจะสั่งตอนนี้สต็อกต้องพอ ห้ามซื้อกระเบื้องโดยที่บอกว่า อ๋อพี่ใช้ ยี่สิบ ตารางเมตรใช่ไหมคะ มีตอนนี้มีอยู่ในสต็อก สิบห้า ตารางเมตร อีก ห้า ตารางเมตรหนูเช็คแล้วค่ะ เดี๋ยวล็อตสองจะ ออกมาอีกประมาณสองอาทิตย์ทันพี่ปูแน่นอนอันนี้ลุงช่างไม่แนะนำโอกาสที่คุณจะซวยมีมีเยอะต่อให้บอกว่าผลิตมาเนี่ยแต่พอคนละล็อตเนี่ยสีจะไม่ค่อยเหมือนกันมีโอกาสที่สีจะไม่เหมือนกันสูงถ้ามันไม่ไม่พอล่ะลุงช่างทำไงที่ชอบคุณเปลี่ยนเลยครับหายี่ห้ออื่นลายอื่นที่ใกล้เคียงกันที่มีของพอแล้วก็ล็อกของไปเลยจ่ายตังค์ล็อกของไปเลยจะส่งไม่ส่งตอนนี้ไม่เป็นไรแต่ต้องล็อกของตัวนี้ไว้สมมุติคุณมีสิบรายการสิบห้องไม่เป็นไรครับคุณอาจจะไม่ได้กระเบื้องทั้งสิบห้องในวันนี้แต่คุณอาจจะได้กระเบื้องบางห้องแต่ในห้องนั้นคุณต้องได้กระเบื้องเต็มห้องห้ามซื้อประเภทอันนี้ครึ่งห้องอันนี้เสี้ยวหนึ่งแล้วเดี๋ยวบอกว่ารอล็อตต่อไปอันนี้ห้ามเด็ดขาดและอย่างที่ลุงช่างบอกอ่ะก็คือควรจะไปซื้อที่ช็อปหรือที่โฮมมาร์ทจริงๆคือเราต้องไปเลือกจริงๆกระเบื้องนะครับอ่ะบางคนไปไหนดีไปเมกะโฮมใกล้บ้านคุณก็ได้เพราะที่นั่นนอกจากไปดูกระเบื้องแล้วคุณอาจจะได้ไปดูของอย่างอื่นเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นไปทีเดียวจบเลยนะครับจอดรถจอดลาสะดวกเช็คดูสาขาใกล้บ้านคุณนี่คือหลักการซื้อกระเบื้องของบ้านใหม่ถัดมาบ้านเก่าบ้านเก่าก็คือประเภทอยากจะเปลี่ยนกระเบื้องหรือกระเบื้องมันเสียกระเบื้องมันเสียมันหลุดมันล่อนมาเป็นแผ่นข้อแรกเลยนะอย่าหวังว่าคุณจะไปหาสีเดิมลายเดิมรุ่นเดิมได้โอกาสน้อยมากนะครับถ้าคุณไม่มีเก็บไว้เนี่ยขนาดเก็บไว้ถ้าเก็บไว้หลายๆปีสีที่คุณปูใช้จริงกับไว้ในกล่องมันก็อาจจะเพี้ยนกันแต่นั่นใกล้เคียงที่สุดแล้วเพราะนั้นทำใจไว้เลยว่าเอ้ยโอกาสที่จะได้ลายมาเหมือนเดิมสีเหมือนเดิมเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นวิธีการทำไงครับคุณอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นพื้นที่เป็นห้องถ้าห้องใหญ่ไปเป็นพื้นที่ถ้าหาลายที่ใกล้เคียงมาไม่ได้แล้วหรือหรือเอามาวางแล้วมันดูจะน่าเกลียดคุณเบรกลายไปเลยความหมายคือคุณเปลี่ยนไปเลยคืออย่าพยายามว่าถ้ามันถ้ามันใกล้แล้วบางทีเนี่ยใกล้แล้วมันไม่เหมือนเนี่ยมันไม่สวยแล้วมันหลอกตานั้นก็ไม่ต้องแคร์ลายเดิมเฉพาะตรงนี้นะคุณอาจจะตัดเป็น border จริงๆมันอาจจะเสียแค่สองแผ่นนะแต่ว่าอาจจะต้องยอมเลาะเป็นพื้นที่เป็นเส้นเป็นลวดลายเพื่อคุณจะได้เบรกและทำให้รู้สึกเหมือนว่าเอ้ยไม่ได้ซ่อมนะอันนี้จงใจทำมันเป็น art อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าโอกาสที่คุณจะได้กระเบื้องลายเดิมน้อยมากข้อสามครับคำถามนี้จำเป็นมากนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับกระเบื้องแต่มันเป็นคู่หูของกระเบื้องคำถามเนี้ย แล้วคุณต้องรู้ด้วยก็คือว่ายาแนวมันจำเป็นไหมเพราะบางคนเนี่ยมีคำถามลุงช่างบอกว่าไม่อยากได้ยาแนวอยากปูชิดๆเลย ลุงช่างก็บอกมันจะไม่ค่อยดีนะอ่ะแล้วยาแนวมันมันมีประโยชน์อะไรข้อแรกเลยกระเบื้องเนี่ยต่อให้มันผลิตดียังไงเนี่ยมันไม่เท่ากันเป๊ะทุกแผ่นเพราะฉะนั้นถ้าคุณเบียดกระเบื้องเลยเนี่ยโอกาสที่ถ้าพลาดกระเบื้องไม่เท่ากันเนี่ยแนวคุณจะไปเนี่ยมีสูงพอการเว้นยาแนวเนี่ยมันเป็นตัวช่วยปรับอันนี้เอามาชดเชยเรื่องกระเบื้องขนาดไม่เท่ากันข้อที่สองอันนี้สำคัญนะครับยาแนวเป็นตัวป้องกันไม่ให้น้ำซึมลงไปใต้กระเบื้องถ้าคุณชิดแต่มันไม่ชิดจริงนึกออกไหมครับคุณเอากระเบื้องสองแผ่นมาชิดจริงชิดซะจนยาแนวไม่ได้คุณก็นึกว่ามันสนิทจริงๆแต่จริงๆมันไม่สนิทหรอกครับยังไงมันก็เป็นของสองชิ้นที่มาชนกันมันจะมีแกลบอยู่นิดนึงแล้วน้ำเนี่ยเวลามันมีคุณสมบัติที่ยิ่งแคบเนี่ยมันยิ่งมีดูดลง นะครับมันยิ่งดูดลงง่ายมันก็จะยังไงมันก็จะซึมลงไปใต้กระเบื้องได้ซึ่งตัวนี้เราเคยคุยกันแล้วว่ามันมีโอกาสที่ทำให้เกิดกระเบื้องอะระเบิดหรือกระเบื้องเสียหายได้เพราะนั้นยาแนวเป็นตัวป้องกันน้ำซึมลงไปใต้แผ่นกระเบื้องอันที่สามต่อจากอันเมื่อกี้นี้ก็คือว่าตัวนี้แหละครับยาแนวเนี่ยมันเป็นตัวที่คั่นระหว่างกระเบื้องเพื่อป้องกันการระเบิดเพราะอะไรเพราะกระเบื้องเนี่ยมันยืดหดตัวได้ตามอุณหภูมิถ้าคุณปูชิดกันเบียดกันซะจนมันขยับตัวไม่ได้มันก็ต้องระเบิดขึ้นนึกออกไหมครับเพราะมันไม่มีที่ให้ขยับตัวการเว้นยาแนวร่องยาแนวเป็นการเปิดให้กระเบื้องเนี่ยเขาเรียกว่ามีแกลบรองรับการยืดหดตัวของกระเบื้องได้เพราะนั้นยาแนวมีความสำคัญครับไม่ได้ว่าทำไว้เล่นๆหรือว่าอยากมีหรือไม่อยากมีมันควรจะมีแล้วขนาดร่องยาแนวควรกว้างเท่าไหร่ล่ะเพื่อจะให้ยาแนวได้ก็ต้องกว้างอย่างน้อยก็ต้อง หนึ่งถึงสอง มิลครับสำหรับกระเบื้องแกรนิโต้กระเบื้องทั่วไปที่คุณภาพดีๆเนี่ยนะครับเพราะถ้าเล็กกว่านี้มันจะยาแนวลำบากแต่ถ้าเป็นกระเบื้องดินเผานะครับต้องกว้าง แปดถึงสิบ มิลกับขนาดกระเบื้องดินเผามันจะค่อนข้างไม่สม่ำเสมอเยอะนะครับก็ต้องการ แปดถึงสิบ มิลอันนี้ก็เป็นสามข้ออยาก <laughs> สามข้อหลักๆของกระเบื้องที่ลุงช่างอยากให้พวกเรารู้ก่อนที่จะตัดสินใจในการเลือกซื้อกระเบื้องก็ฝากติดตามช่องลุงช่างในทุกๆช่องทางนะครับสำหรับคนที่ดูมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้ลุงช่างนิดหนึ่งนะครับเราจะได้เข้าไปฉลองล้าน sub พร้อมๆกันถือว่าพวกเราเป็นเจ้าของช่องร่วมกับลุงช่างนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ